สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2
เอาไงถ้าลงไตรพอร์ตตั้งฝั่งนี้ ไตรพอร์ตตั้งฝั่งนี้
เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 2567 มีรายงานว่าทีมกู้ภัยกำลังนำอุปกรณ์ไปช่วยชายตกลงไปในท่อบนเกาะกลางถนนปากซอยลาดพร้าว 49 หลังรับแจ้งจากเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานคร ว่าพบชายรูปร่างใหญ่วิ่งข้ามถนนและเหยียบบนฝาท่อแล้วตกลงไป
สวัสดีครับตอนนี้ บนฝาท่อแนวรถไฟฟ้าสายสีเหลือง งานหนัก งานใช่มีน้ำลึก งานเข้าแล้วตอนนี้คนที่ตกลงไป ข้างล่างเป็นน้ำนะครับความลึกประมาณสัก 5-7 เมตร แล้วก็มีน้ำอีก ตกลงไปท่อนี้นะครับเหยียบข้างฝาท่อเป็นไม้อัด เหยียบแล้วผุบลงไปเลย ฝาท่ออยู่ด้านในด้านล่างกลมๆนะครับไม้อัดที่เห็น อันตรายมากครับตอนนี้ยังไม่สามารถช่วยเหลือขึ้นมาบนได้ นะครับตอนนี้เจ้าที่ดับเพลิงเจ้าที่กู้ภัยเจ้าที่เทศกิจนะครับมา เตรียมพร้อม ครับตอนนี้ขอ สนับสนุนทีมประดาน้ำ ไลฟ์สดเลย ไลฟ์สด ติดตามได้ในเพจ อย่างนี้ทำงานลำบากครับเป็นพื้นที่ confined space แล้วก็เป็นพื้นที่น้ำด้วย ระวังระวังหัว
บันได
อย่าดึง
บันไดข้างล่างถึงพื้นเลยไหมครับ
ระวังระวัง
ข้างล่างเนี่ยตรงข้างเนี้ยพี่ มันลงมันพอ มันกระไดลิงลงไป แต่น้ำอ่ะลึก
เอา
บันไดดับเพลิงลงไปเสียบอีกอันหนึ่งแล้วไปจิ้มดูน้ำมันลึกไหม
เราไม่รู้เชื่องช่วงลึกของน้ำครับ
เอาบันไดดับเพลิงอ่ะ
ลองเอาไม้แหย่ดูก่อนไหม
เสียบ บันไดดับเพลิงเสียบไปเลยเผื่อคนของเรามันกว้างกว่าบันไดลิง มันทำงานยากกว่าไง
เดี๋ยวเอาตัวประดาน้ำลงเลยดีกว่า
แล้วเอาบันไดของดับเพลิงอ่ะเสียบลงไปตัวนึงเลย มันจะได้กว้างเวลาจับ
ช่วยเลยเฮียมึงก็ทุเรศว่ะ
ระวังนะอย่าเหยียบ ระวังเนี่ยเหยียบถอยหลังฝากดูกันด้วยนะครับฝากดูกันด้วยนะครับ ความปลอดภัยกันด้วยนะครับ
เอาไงถ้าลงไตรพอร์ตตั้งฝั่งนี้ ไตรพอร์ตตั้งฝั่งนี้
เดี๋ยวรอเขาก่อน
งาน งานเข้านะตกไปฝั่งนี้นะครับตกไปฝั่งนี้ความลึก5ประมาณ5 เมตร7 เมตรนะครับแล้วด้านล่างมีน้ำอีก ตกไปแนวดิ่งเลย อันตรายมาก ตอนนี้ยังไม่สามารถนำช่วยเหลือผู้ที่ตกลงไปขึ้นมาได้นะครับ
ถ้าไม่งั้นต้องมีอะไรมากั้นไหมเขาเดินข้ามเลย
อันนี้ต้องช่วยกันประชาสัมพันธ์แล้วล่ะอันตรายมาก เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เส้นนี้นะพี่ต้อมมันทั้งเส้นน่ะ
เห็นน้องว่ามาร้องเรียนหลายที่
แนว
มันไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่เส้นนี้มันทั้งเส้นเลยอ่ะ
อ๋อ ทำเมลายใช่ไหม งานเข้าหนักเลย
ตอนที่เรามองเห็นถังกันน่ะ ว่ามันลอย พอลงเฮ้ยแม่งลงไปหายเลย
ทีแรกนึกว่าปิดโต
แล้วเมื่อกี้ พี่เอาขาลงไปในน้ำไหม
ไม่
เราจะเอาเหล็กลงเอาเหล็กไปแทงดูไหมว่ามันลึกเรามีเหล็ก
เนี่ยผมหย่อนแล้ว
เนี่ยเขาหย่อน
อ๋อไอ้ตัวนี้เลยใช่ไหม
น้ำ ลองดูมันลึกขนาดไหน
ตอนนี้อยู่ระหว่างใช้เชือกอุปกรณ์นะวัดระดับความลึกของน้ำในท่อนะครับเราไม่รู้ว่ามันลึกขนาดไหนนะครับ เราต้องจัดชุดทีมประดาน้ำด้วย นะครับมีทีม ขอบคุณทีมจากบอลเต็งครับทีมกู้ภัยเจ้าที่หลายหน่วยงานครับตรงนี้ชุดใหญ่ครับ ระวังพี่ระวังพี่
หย่อนให้ไปมุมนู้น แม่นไปมุมพี่เสื้อส้มเขาไปช่วย ก่อนหย่อนไป
โอ้หนักเหมือนกันนะเนี่ย ร้อน
หย่อนแล้วไม่ต้องปล่อยเชือกเพราะมันหย่อนนะ หย่อนไปเบียงไม่หน่อยเบียงไม่หน่อย โอเคไปหย่อนไป
นิดเดียว
นิดเดียว เมตรกว่าเมตร
ฝากถือหน่อยพี่ไหลอยู่ไหลอยู่ครับ
ยืนได้ไง ยืนได้อยู่
นี่ริมไงเราไม่รู้กลางอ่ะ
ใช่ใช่
ตรงนี้ ก็ลงหน้าตรงนี้แหละแล้วกัน ตรงนี้แหละ
เมตรเดียว ใช้ทีมประดาเลยพี่เมตรเดียว
ไม่รู้ว่าไอ้ข้างในที่เขาจมใช่ใช่
เท่าไหร่ไงเราต้องเบี่ยงออกไปอีก
ใช่ต้องเบี่ยง
ไม่ต้องดึงขึ้นดึงลงแล้วให้มันน้ำนิ่งๆอย่างนี้แหละ เดี๋ยวเพื่อเราไปส่องข้างล่างเราเจอเราไอ้นี่เลย
ใช่ เราจะรู้ไงในน้ำมีไฟไม่มีไฟมันมีตู้อยู่การไฟฟ้าเขาบอกว่าพี่การไฟฟ้าอยู่มั่นใจนะชัวร์นะพี่นะพี่ชัวร์ พี่บอกไม่มีไฟเหมือนเกิดมันมีไฟด้วยมีเครื่องวัด
นี่มันเป็นท่อของ
มันไม่คุ้มหรอกถ้าลงไปแล้วของพี่ของลูกแปดห้าด้วย
แล้ว
ไม่คุ้มหรอกไม่มีไฟไม่มีไฟ
ลงไปนอนชักเลย พี่ครับการไฟฟ้าโทรมาบอกนะว่าไฟฟ้ามันเป็นไฟฟ้าหนาอยู่เป็นท่อหุ้มฉนวนแล้วเขากำลังมาการไฟฟ้า
มาแล้ว ไฟฟ้า
แล้วก็เมื่อกี้เจ้านายโทรมาแล้วก็คราวนี้ ความลึกข้างในสูงลึกมากแล้วก็เป็นที่อับอากาศให้เอาออกซิเจนลงไปด้วยได้ครับ
การไฟฟ้าประสานมาให้แล้วอ๋อเขาบอกเป็นอะไรนะที่หุ้มฉนวนอย่างเดียว
ฉนวนอย่างเดียวแต่ก็ยังมีไฟ
ได้ลงไปที่ได้
เขาเอาตัววัดมาให้แล้ว ตอนนี้การไฟฟ้าจากเขตนนจันทร์นะ
เนี่ย
ประสานมาให้
ประมาณเมตรนึง ที่มันตุ่มเนี่ยนะที่ว่าน้ำไปถึงนั่นหรอที่ว่าเขาจมเราไม่รู้
ไม่รู้ตรงไหนตรงนู้นหรือเปล่า
ยัง
นี่เหตุประชาชนตกท่อนะครับเป็นท่อบริเวณกึ่งกลางถนนสายไฟฟ้าสีเหลืองเส้นลาดพร้าว นะ อันนี้ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับการเดินข้ามถนนพยายามให้ข้ามทางม้าลายนะข้ามสะพานลอยนะครับ การเดินผ่านท่อนะครับท่อตรงเกาะกลางนี้นะฝาท่อเป็นแค่ไม้อัดบางๆครับ ประชาชนเดินข้ามทางมาแล้วก็พลัดตกลงไปครับ
ต่อให้
จากท่อฝั่งนี้นะครับ ร่วงลงไปฝั่งนี้ แล้วตอนนี้ผู้ประสบภัย ร่วงลงไปตรงนี้ครับ
เป็นเอสหนึ่งวันมีคนดูหนึ่งคน นี่อย่างนี้เลยเนี่ย เขาว่าอยู่เนี่ย ใหญ่จะไปรังจะไปนึกว่าตอนแรกนึกว่ารถชนไงตอนมายังไม่มีใครเลยมีปอมีเทศกิจ2 คันเองเรากำลังจะไปลังแตนให้เขา จอดถามคนตกท่อชิบหายแล้วเหี้ยท่อแม่งโอ้โห งานเข้าวินาศสันตโลแน่นอน แม่งท่อโคตรลึกเลย
มีหลายบอล
พี่เดี๋ยวผมลงแล้วพี่เติมอากาศให้หน่อยนะ
นี่ก็บอลได้ครับ
ไม่เอาพี่เหรอ ใครไปยืนหน่อยไอ้มือ เดี๋ยวไม่ได้ลงแค่นี้สุด เดี๋ยวไปดู guideline ให้มันมอสรู้แล้วระวังระวังมอสทำไมก็ลง ฝั่งนี้นะพี่
เดี๋ยวบอลเดี๋ยวมันฝุ่นอย่าเพิ่งให้พี่เขาลงสักพักหนึงก่อน
ตามเลยเพราะว่าอากาศข้างล่างมัน
รับเลยรับพลาดเลย
ให้ มันส่งเป็นให้เราดีกว่า ให้มันผูกเชือกมาส่ง
ใช้ช่องไหนเนี่ย
จึงรู้หน่อย
พี่ตัวนี้มันจิ้มลงไปในน้ำได้เลยป่ะ
ไม่ได้ เพราะว่านี่ถ้าเกิดว่ามันมีไฟเนี่ยมันจะร้องอย่างนี้ ถ้ามีไฟนะ
ไฟแดง
มันจะร้องนี่คือตัวเทสนะครับทุกคน อันนี้เรา
ว่า
ทีมประดาน้ำลง
ปลายเชือกแล้วหย่อนฟินลงเลย
ผูกปลายเชือกเลย
อ๋อ
เอฟยืมปลายเชือกหน่อยผูกฟินหน่อยส่งฟินหน่อย ส่งเลยส่งเลยร้อยร้อยแล้วส่งเลย ไม่ได้เช็คน้ำเดี๋ยวลองเช็คน้ำก่อน
ในน้ำนี่เช็คได้ใช่ไหมพี่
ที่ไปปลายได้ไงปลายนะ
ออฟอย่าเพิ่งบอกประดาน้ำลงเขากำลังเช็คไฟในน้ำแป๊บนึง ไม่ถึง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 
ระวังนะครับพี่ระวัง อีกหน่อยอีกนิดนึงอีกนิดนึงนิดนึงโอเคถึงแล้วถึงแล้ว ไม่มีไม่มี
ไม่มีไฟไม่มีไฟ
โอเค
ตรวจเช็คเบื้องต้นแล้วไม่มีไฟนะครับ
แดงนี่บอกเราเลยนะนั่นแหละ
นี่นะพี่
ไม่มี
มันจะมีบอกเขาบอกมันจะมีตัวเทสถ้าเกิดว่ามันมีไฟอ่ะ มันจะร้องอย่างนี้
เลย
รับไปตัวนึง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  น้ำลงไปแล้วตอนนี้ จ๋ามีไม่มีไม่มีไม่มี มี
105
แล้วเช็คเวลาลงนะ
ตีบจะไม่ตีบจะไม่ตีบ
เนี่ยก็ล่าสุดก็เห็นว่าเขาร้องอยู่ตรงนี้
ได้เทศกิจเขาแจ้งว่างั้นนะแต่เราไม่เห็นเพราะว่าพี่มาถึงก็กู้ภัยมาถึงแล้ว นี่ก็ลงน้ำแล้ว
เดินมายัง
เดินมาแล้ว
ลึกไหมน้ำข้างล่าง
ประมาณไหมตรงนี้นะแต่ตรงนู้นไม่รู้
เพราะมันจะต้องดึงทุ่นลงไปจะต้องจับทุ่นไว้ให้เขา
ไม่มีที่ไหน อาจจะไม่ทราบสาเหตุนะแต่ว่าตอนนี้ก็
ทีมประดาน้ำลงเข้าไปแล้วครับสองคน
เชือกนู่นไงเชือกเซิร์ชอ่ะดำน้ำมาอยู่นู่นไงนะหลังรถอ่ะหลังรถอ่ะ โอ้ยเราเชือกเซิร์ชมาโอ๊ต
อากาศดีไหมข้างล่าง
พอได้แต่ไม่ดีเท่าไหร่ น่าจะมีไข่เน่าเลย
อากาศถึงไหมอากาศถึงไหม
คว่ำเลยนะพี่ คว่ำเลย
คว่ำไปเลยคว่ำ
รับ
มอสรับเลย
พลาดเลย พลาดเลยโอเค
สวย
ครับ
ดึงกลับ เอาไปเครื่องเซิร์ชมาไอ้โอ๊ตมาเชือก ปล่อยเซิร์ชมา
เอางั้นเอาเส้นที่เซิร์ชเอาเส้นที่เซิร์ช
ไม่ได้เดี๋ยวให้ไปข้างล่าง
เอาเส้นเนี้ย
จะไฟไหม้กำลังอยู่ตอนนี้
ตีถังลงมาเลยพี่ตีรับถังหน่อย
กระโดดลงขึ้น ย้อนแนวบันไดนี่ นี้ ไม่ย้อนตรงนี้โอ๊ต โอ๊ต มานี่ ไม่ติด ดึงร้อนมือนะดึง ร้อนมือนะ
บอลดึงช่วย
ย้อน ไป อีก ถึงมือแล้วอีกไม่ถึงมือ ถึงมือแล้วโอเค อีก ลงไปหนึ่งชุดใช่ไหม หนึ่งชุดใช่ไหมครับ มอสหนึ่งชุดใช่ไหม
ส่งไปแล้วหนึ่งชุด ทั้งหมดสองชุด
ประมาณ1 เมตรนะพี่เมธเนาะน้ำนะ โอเค หย่อนเชือกนิดนึงปล่อยเชือกหย่อนนิดนึงปล่อยเชือกหย่อนนิดนึง
ปล่อยเชือกนี้ไปเลยพี่
ติดเอานี่ไว้เชือกเลย
อีก
รับเชือกนะรับเชือก
เดฟอยู่หัวเชือกเลย
มาเลยยัง